บัดนี้วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่สิบที่ข้าพเจ้า นาย thawatchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักกวาเวสุ อัตตา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตาลิเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตาลุวะ นะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิ วะระวะจะนัง สาธะโว เม สุนันตุ ธัมมัสสะวนากาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนากาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนากาโล อะยัมภะทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจ นะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจ วาเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันญิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตะริเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุ อาโทปิสกาจาสุนันตุภาสิตังกัสมาหิภูตา นิสาเมธาสัพเพเมตัง กาโลธามานุสิยาปชายาทิวาจาราโตจาหาลติเยเพลิงตัสมาหิเน ลักขทาอัปปมาตา ยังกินจีวิตังอิทาวาหูลังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตัง นาโนสมัง อาทิตาถากเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจาเจนะสวันติโหนตุขยังวิลาคังอามาตังปณีตังยะถา นาคาสายามุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะ สมาธิกิจิอิทัมปีธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุยามพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาลีกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโม นาวิชาติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัทธา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหะพะลานิ อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทาเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนะหิ เต ปะทิทัง อะ อะมะตัง มิไคหา สัทธามุนา นิพพุติง ภุชะมานา อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยะถินทา ขีโล ปะฐะวิง สีโต สิยา จะตุมภิวาเตปิ อา สัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิโย อริยสัจจานิ เอเวจะปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวายันติ คัมภีระปะเยนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิเต โหติ ภูสัพพะมาตานะ เต ภวะ อัฏฐามา มาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สหวัสสะทัสสนา สัมปทายา ตายาสุธัมมา ชาหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิ ยะทันติกิญจิ ตาหุหะปะเยหิจาวิปมุตโต ชะจาภิทานานิอาภาโภกาตุง อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติ ปาปะกังกายเยนะวาจายุทาเจตสาวา อาคาโภโสตัสสะปฏิชาทายาอาภาปตาทิทาปัทสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนะปะคุมเม พะยา ภูสิตะเค คิมหานามาเส อัฏฐามิมัสมิง เคเหตทูปมังธัมมวาจรัง อาเทสายินิพพานะคามีปาลามังหิตายะ อิทัมปีพุทเทระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะโรวรัญญูวะระโท วะระหะโรอนุตตโรธัมมวรัง อาเทสายิ อิทัมปีพุทเทระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวัง วิรัต ทิตายะติเกภวสมิเต ขีนาพิชา อาวิโลชิตาภานิพันติทีลา ยะถายัมปณิธา อิทัมปิสังเกระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวา ยามิวะ อันตาลิเคตถากตังเทวมนุสสาปูชิตังพุทธังรัตนัง นามัสสามะสุวันติ โหนตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตะลิเคตถาคตังเทวามนุสสะปูชิตังธัมมังนัมสสา มาสุวันทิโหนตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวา อันตะลิเคตถาคตังเทวามนุสสะปูชิตังสังฆังนามาสมาสุวันติโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาดานาติยปริต สัพพโลควิมิ วินิมุตโตสัพพสัตตาปวัจจิโต สัพพเวร มติกาโตนิพุโตจาตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยาสูตร เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาคายายังวิหารติคายาสิเสสัทธิภิกขุสหเสนาตาลโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอธิตังกินจาภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุภิกขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขา มาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิ อาทิตาติวาทามิโสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตาวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโสอธิโตยัมปิทังโสตา สัพพสะปัจจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามัสุขังวาตัมปีอธิตัง เกนาอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชาลามะเลนะโสเกจิ ปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอตินตันติวาทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานาวิญาณังอธิตังคานาสัมภาโสอธิโตยัมปิทังคานาสัมภาสาปัญจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามันสุขังวาตัมปีอธิตังเกนาอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนา อธิตังชาติยาชาลามะเลนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโหมนาเสหิอุปายาเสหิอทินตันติวาทามิ ชีวหาอทินตาลาสาอา ทิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัมภโสอาทินโตยัมปิทังชีวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปาชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามันสุขังวาตัมปีอธิตัง เกนะ อทิตัง อทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหะกินา อทิตังชาติยาชาลมะเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อทิตันติวาทามิกายโยอทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนาทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอทิตังชาติยาชาลมะเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวาทามิ มโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะ ทุกขามาสุขังวาตัมปีอทิตังเกนาอทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอทิตังชาติยาชาลามะ ลาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทินตันติ วาทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอาริยสาวโกจักขุสมิปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัพพะเสปีนิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัพพะสะปัจจยาอุปาชติไวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติ โสตัสมิปีนิพินทติทาเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัพพะสะเสปีนิพินทติ ยัมปิทังโสตสัพพะสะปัจจยาอุปาชติเว ทายิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัสมิปีนิพินทติ คานาสมิปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมผัสสะเสปีนิพินทติยัมปิทังคานาลสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัสมิปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติลาเสสุปีนิพินทติชีวหาวิญญาเนปีนิพินทติชีวหาสัมผัสสะเสปีนิพินทติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะ ทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติกายสมิปีนิพินทติโพธัพเพสุปีนิพินทติกายาวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิปีนิพินทติมานาสมิปีนิพินทติ ธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัพพะเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปาชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุลามนาสุขังวาตาสมิปีนิพินทตินิพิน ทังวิราชติ วิราคา วิมุจติวิมุตตาสมิปิวิมุตตามิติวิญญาณังโหติขีนาชาติวุสีตังพมจริยังกตังกาลานิยานาปรัง อิทาตายาติปชานาติตาอิธามโวจะภควาอันตามานา เตภิกขุภควโตภาสตังอภินันทุงอิมาสมินจาปนะ <coughs> เวยากรณาสมิงวัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะจะอนุปาทายะอาสาเวหิจิตานิวิมุตติสุติ บทที่สิบสาม อนันต ลักขสุตตัง เอวันเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปเตนะมิคทาเยตาลาโคภควา ปัญจวัคคียาภิกขุอมันมาเตสีรูปังภิกขเวอนันตารูปาจาอิทังภิกขเวอัตตาภาวิสานายิทังรูปังอาพาทายาสังวัตเตยะ ลาเพทาจารูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจาโคภิกขเว รูปังอนันตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตติยาจาลาภาติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนันตา <coughs> เวทนาจาหิทังภิกขเวอาตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจาเวทนายา เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสิติยัสมาจาโคภิกขเว เวทนาอนันตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินะจาลาภติเวทนายัง เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาจาหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจาสัญญายา เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสิติยัสมาจาโคภิกขเวสัญญาอนันตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินาจาลาภาติสัญญายา เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสิติสังขาราอนันตา สังขาราจาหิทังภิกขเวอนันตาอาภาวิสาโสยาทิทังสังขาราอาพาทายาสังวัตเตยุงลาเพทาจาสังขาเลอุเมโส เมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาโหสิติยัสมาจาโคภิกขเวสังขาราอนันตาตัสมาสังขาราอาพาทายาสังวัตตันตินาจาลาภติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาโหตุเต วิญญาณังอนันตาวิญญาณัน จาหิทังภิกขเวอนันตาอาภาวิสานายิทังวิญญาณังอาพาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยัสมาจาโคภิกขเว วิญญาณังอนันตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายาสังวัตตินาจาลาภติวิญญาเนเอวังเม วิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมังโหสิติตังกิงมัญญาถาภิกขเวรูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตาติเนโนเอตังภันเตจังกิญญาทาภิกขเวเวทนานิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมกาลานุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัตมามิเอโสเมอัตตาติโนเอตังภันเตตังกินยันทาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจังวา ติอนิจจัง อนิจจาวาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมานุ ปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตาติโนเฮตังภันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาภาติอนิจจาวาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิ ปริณามาธัมกาลานุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจัง วาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตาติโนเอตังภันเตตัสมา ติหะภิกขเวยังกิจิรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวา <coughs> โอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันเตกิ เกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหัสมามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยาธาภูตังตัสมานิปัญญาทันทพังยากาจิเวทนาอาติตานาคาตาปัจจุปันนาอาชาตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนา เนตังมามาเนโสหัสมามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยาธาภูตังสัมมาปัญญายาทันทพังยากาจิสัญญาอติตานาคาตาปัจจุปันนาอาชาตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมามาเนโสหัสมามีนาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายาทันทพังเย เกจิสังขาราติตานาคาตะปัจจุปันนาอาชาตาวาพหิทาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา เยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหัสมามีนาเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายาทันทพัง ยังกินจีวิญญาณังอธิตานาคาตะปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายาน ทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเอตามามะเนโส หัสมามีนาเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตาสัมมาปัญญา ปัญญายาทันทพังเอวาปัง ปาสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิปีนิพินทติเวทา นายิยาปีนิพินทติสัญญายาปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมาปีนิพินทติ นิพิทังวิราชาติ วิลาคาวิมุจติวิมุตตสมิปิวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุสีตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายติปชานาติอิ ธามโวจะภควาอันตามานา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอาปีนาทูอิมัสมัญจปานา เวยากาลนาสมิ พัญญามาเนปัญจวัคคียาเน ภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตติสุติ